ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม Gaming Channel นะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Ball Z เอ่อ ใน พี พี เอส เอส พี พี นะฮะ ระบบ Android ก็ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เอ่อ เกม พี พี เอส เอส พี พี กันบ้างนะฮะ ก็ที่จริงแล้วผม เอ่อ ได้โพสต์ในแฟนเพจ เอ่อ สำหรับใครที่ติดตามแฟนเพจผมก็จะรู้นะ ผมได้โพสต์ว่า ผมจะลงคลิป เอ่อ อืม เมื่อวานใช่ปะ เออ แล้ว แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ลงขอไปด้วยนะ เพราะว่าที่บ้านไฟดับแล้วก็ แบต แบตเตอรี่โทรศัพท์อ่ะมันหมด ต้องขอไปจริงๆฮะที่ไม่สะดวก ก็ตอนนี้ก็มาลงให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวตัวอะไรดีวะ จะเล่นตัวอะไรดีเนาะ ขอเป็น เออ ตัวนี้ชื่อครั้งหรือเปล่าวะ ชื่อครั้งแหละ เออ เจอกับใครไม่รู้ว่า ผมไม่ค่อยดูเรื่องนารูโตะ เอ้ย นา นารูโตะ ไอ้เชี่ยแม่ง ดราก้อนบอล เออ ไม่ ไม่ค่อยดูเรื่องดราก้อนบอล ก็เลยไม่ ไม่ค่อยรู้นะฮะ ฟัน ฟัน เริ่มก่อนได้เปรียบ ก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องของดราก้อนบอลเท่าไหร่ ต่อย โอ้ย เชี่ยแม่งเตะกู เดี๋ยวดิ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ฟัน ฟัน มึงยังไง มึงยังไงกูไอ้สัส ฮะ มึงยังไง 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 เตะไม่โดน เอ้ย เชี่ย โอ้ย เล่น แม่งเล่นกูแล้วไง แม่งเล่นกูแล้วไง ทำไม มึงทำไม มึงจะทำไมกู มึงจะทำไมกู ไอ้เชี่ย เอ้ย ไอ้เชี่ย แม่งเล่นกูแล้ว นี่ หลบได้เว้ย จริงๆไม่หลบหรอก กดผิดต่างหาก ไม่หลบหรอกเมื่อตะกี้อ่ะ นี่ เตะแม่งฮะ นี่ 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 ทำไม ทำไมกูฮะ นี่ นี่ ไอสัตว์ เอาทำไอ้ไอ้เชี่ย เอาทำให้ตายกูไปแดก ไอ้เชี่ยแม่งไม่โดนสัตว์เอ้ย โอ้ยแม่งเล่นเล่นกูเลยไงสัตว์ เดี๋ยวชาร์จพลังก่อน ภาพอาจจะจะกระตุกไปหน่อยต้องขอไปด้วยนะฮะ นี่ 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 วาร์ป วาร์ปไปเล่นแม่ง ยิงพลัง ไอ้เชี่ยมึง มึง มึง มึงป้องกันได้หมดเลยอ่ะ มึงป้องกันนะ มึงป้องกันเหรอ ฟันไอ้สัตว์ฟัน กูไม่ชอบฟันผู้ชายชอบฟันผู้หญิงมากกว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งเลือดจะหมดละ เดี๋ยวชาร์จพลังก่อน นี่ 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 ฟัน นี่ ไอ้เชี่ยขอเปลี่ยนร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าหน่อยดิ เปลี่ยนร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วยังไง แล้วยังไง แล้วยังไง นี่โดนท่าไม่ตายกูไอสัตว์นี่ อืมยิงพลังนี่ไม่ตายก็ไม่รู้เลยสัตว์ เค โอ อ๋อเหี้ยค้างเลย โอ้ ถ่ายตายไปซะ ชนะครับท่าน อืม เจอกับตัวอะไรวะไม่ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันฮะ จะเอาเหรอจะไฟเหรอที่จะไฟเหรอ เริ่มก่อนได้เปรียบเริ่มก่อนได้เปรียบ นี่ โอ้ยเชี่ยแม่ง มึงมีพลังไฟเหรอมึงมีพลังไฟเหรอตระกูล ตระกูลอุจิฮะหรือเดี๋ยวใช้พลังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกูแป๊บหนึ่ง โอ้ยเชี่ยแม่งเล่นกูแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้ยเชี่ยแม่งมึงใช้พลังอะไรของมึงใช้พลังอะไรของมึง ไอ้กูฟันง่วนะครับตอนนี้ นี่ฟันง่ว กูฟันง่วครับโอ้ยไอ้เชี่ยแม่ง โอ้แม่งเล่นมึงใช้พลังอะไรของมึงวะเฮีย เดี๋ยวขอชาร์จพลัง นี่ โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยแม่งค้างอีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จพลังก่อนมึงมึงให้กูตั้งหลักมั่งได้ไหม ตั้งหลักมั่งได้ไหม เปลี่ยนร่างซุปเปอร์ไซย่านี่ นี่โอ้ยเชี่ยแม่งเตะไม่โดน เตะไม่โดนก็เฮี้ยนะครับนี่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 จะไฟเหรอ นี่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 ว้าไป ว้าไปเล่นแม่ง นี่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  โอ้ยเชี่ยแม่งเลือดเลือดเลือดมันเหลือเยอะกว่ากูไอ้เชี่ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยิงพลัง นี่เชี่ยแม่งไม่โดนโอ้ยเชี่ยแม่งพลังไฟโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งจะตายแล้ว กูจะตายแล้วเดี๋ยวขอลงโอ้ยเชี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ มึงให้เวลากูสัก หน่อยไม่ได้เลยไง ให้เวลาหน่อยกูตีเพื่อนให้เวลากูหน่อยให้เวลากูหน่อยดิ โอ้ยเชี่ยแม่งกูยิงมั่วเลยสัตว์ อย่ายืนนิ่งอยู่ดิ นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เชี่ยแม่งยัง ชนะครับชนะเกือบจะแพ้แล้วดูเลือดดูเลือดไอ้เชี่ยแม่งเกือบแพ้แล้วเมื่อกี้ โอ้เกือบแล้ว เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะฮะ อืม เปลี่ยนตัวหน่อยนะฮะ อ๋อเชี่ยมันกดผิด นี่ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ นี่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  รอสักครู่ นี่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  เสียงมันอาจจะกระตุกก็ต้องขอไปด้วยนะ เอาตัวเลยเดียว อืม คุยลินลิคูลินลินเนี่ย ไม่ work ว่ะ เอาอะไรดีวะ ตัวที่ผมชอบเล่น ตัวไหนดีวะ ที่มันเฟี้ยวๆหน่อย มันมีอยู่เท่านี้แหละ ไม่ไม่เยอะ เนี่ย นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็เอาซึงโงกุล เอาโงกุลดีกว่านะฮะ นี่ฮะ นี่ โอ้ยเชี่ยลืม ลืมเลือกร่างไซย่า ช่างแม่งมันฮะ เล่นเลยกัน นี่ นี่ ถึงไม่เลือกมันก็ ถึงจะไม่เลือกมันก็ไม่ชนะ อยู่ดีเฟ้ย นี่ นี่ยิงพลัง นี่เตะ ต่อย ต่อย มีหมดแหละ นี่ มาไปเล่นแม่งมันเลยฮะ เดี๋ยวใคร ถ้าใครต้องการลิงก์เกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะฮะ โอ้ยเชี่ยแม่งใช้ใช้ร่างอะไรแล้ว โอ้ยเชี่ยแม่ง มีกล้ามเยอะเออ มีกล้ามเยอะ มีกล้ามเยอะแล้วไงวะ กล้ามเยอะแล้วไง กล้ามเยอะอะไร กล้ามเยอะแล้วไง กล้ามเยอะแล้วไง นี่ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยนะ ผมยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยใช่ไหมแพ้กูซะแล้ว อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบ โอ้แม่งเจอกับจอมมารบู มาจอมมารบู เลดี้ เลดี้ไฟ ต่อยเหรอ มึงต่อยง่วงมึงจอมมารบู มันเป็นเหี้ยอะไรจอมมารบู นี่ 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 ว้าไป เล่นแม่งเลยฮะ ขอแชร์บอลเกนกิบอลเกนกิ นี่มึงจะหลบยังไงโดนมึงยังมึงหลบยังไงก็โดนเชี่ยเอ้ย ทางที่ดีมึงอย่าหลบนั่นแหละดีดีที่สุด นี่นี่ทำไม ทำไมจะทำไมกูไอสัตว์ พลังขึ้น ต่อโกชนะอีกแล้วครับ เออก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้กันก่อนนะฮะก็ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อคลิปหน้านะฮะสำหรับใครคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปกันด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ See you again ไปละจุ๊บจุ๊บ